เป็นไงบ้างครับพี่เบฟ ผมพอจะผ่านมา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
The Moment
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา reaction
Babe The Series นะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็น VTR ในงานแถลงข่าวนะคะเพิ่งเปิดตัวไปนะคะ มันก็จะมีน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆที่ออกมากระติกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันก่อนว่าในน้ำจิ้มเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไปค่ะคุณเจน
Yeah ไป
ไปเลยค่ะพี่ ใครชื่อ PIT BABE ใคร
พี่อยากได้อะไรผมยอมหมดทุกอย่างเลย
เนี่ยพิษอันเนี้ยเบฟ
เออ
มึงแน่ใจนะไม่เสียใจที่พ่อสนิทกับมึงมา
ว้ายเขิน มีคู่สองด้วยปะ
เป็นไงบ้างครับพี่เบฟ ผมพอจะผ่านมาตรฐานเพื่อนร่วมกิจกรรมของพี่ไหม
ขนลุกอะ
มึงจะเป็นนักแข่งอ่ะ ไม่ใช่ฝึกให้ขับรถนะเว้ย
อยากดูแล้วอ่ะ มึงจะเป็นนักแข่งเหรอไม่ได้ฝึกแค่ขับรถนะครับขับอะไรวะขับใจ
นะ
<laughs> เอามึงอ่ะ
ก็ถือว่าสมการรอคอย แต่ว่าเราเห็นแค่น้ำจิ้มจริงๆ อันนี้คือเขาเรียกว่าน้ำจิ้มก็คือก็อย่างที่พี่จี้บอกแหละว่ามันเป็น
จิม VTR
VTR ในงานแถลงข่าวแล้วเนาะ
ใช
มันก็เลยทำให้พอเรามาดู
่ สั้น
ใช่แต่อันเนี้ยมันเป็นแค่ฉากจุดเริ่มต้นในนิยายจริงๆมึงคือมันเป็นแค่ฉากจุดเริ่มต้นที่เหมือนแบบว่าพี่ครับผมอยากเป็นนักแข่ง
ในยาย โอ้ยเราแข่ง
มึงอยู่ๆคนอะไรเดินมาบอกว่าขอแบบว่าเป็นนักแข่งได้ไหมขอยืมรถหน่อยเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อรถแข่งมึงเข้าใจอารมณ์ปะแต่ก่อนที่มึงจะซื้อมึงทำอะไรเป็นบ้าง
เออ เออเออ ก็
ขับก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเบฟอะคนpower อะคนที่เล่นเป็นเบฟอะเขาก็เลยบอกว่า
เออ เออ เออเออ เออ
ถ้ามึงแบบว่า ทำให้กูพอใจได้เดี๋ยวกูก็แบบว่าดูแลมึงเองอะไรประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณนั้น
แต่ขนลุกเนาะเออแต่อันนี้ก็เหมือนเป็นสิ่งที่คุณเจนะเคยเล่าไว้ตั้งแต่คลิปแรกแล้วอันนี้คุณเจก็จะย้อนกลับมาเล่าอีกนิดนึงแต่สำหรับเราเราขนลุกมากในการที่แบบว่าทำให้กูพอใจก่อนนะจ๊ะแล้วก็แบบว่าอยากได้อะไรก็อะไรใช่ปะอยากได้อะไรก็ได้เอาไปอะไรกับ
เออใช่ เออเออ ใช่ใช่ ใช่
เฮ้ยคือแบบหัวใจกูอยู่ตาตุ่มมากแค่นี้
แล้วฉันอะเหมือนแบบว่าคิดว่ามันจะให้มาเยอะกว่านี้ไงแต่ว่านั่นแหละมันเขียนว่า
อ่า
VTR ก็เลยอ่ะทำใจแล้ว
มันก็แค่นั้น
0.34 วิโอเคเราพอใจ
ใช่แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยไง
ใช่
ให้มันมีความขึ้นหน้านิดนึงอะไรอย่างงี้ก็น่าดูอยู่ก็
ใช่
รู้สึกว่าถ้าจะดูย้อนหลังแบบเป็น UNcut ก็คือ iQIYI ทุกคนติดตามได้แต่ว่าถ้าดูสดก็คือดูได้ช่องวันแต่ยังไม่บอกวันเวลานะทุกคนรอต่อไปนี่คือช่วงสุดท้ายแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่าอ่า อืม
subscribe เงินใจเมนชิวมีไลน์คอมเมนต์ใต้ล่างแล้วจะแปะลิงก์ VTR ของเรื่องนี้นะคะไว้ด้านบนด้านล่างท้ายคลิปสามารถไปดู PIT BABE ได้นะคะทุกคนแล้วก็ถ้าใครอยาก อ่านนิยายเนาะสามารถพิมพ์หาใน
อืม
Google ได้แต่รู้สึกว่าในออนไลน์มีแบบเป็นอีบุ๊กคนก็สามารถไปดูติดตามได้ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เดนชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย